สวัสดีครับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการแห่บั้งไฟนะครับซึ่งฟ้อนบั้งไฟนะครับ ส่วนมากพี่น้องก็จะเห็นอยู่ที่ ตำบลโพนอำเภอคำม่วงนะครับเพิ่นสิฟ้อนแบบนี้แหละครับในในงานบั้งไฟนะครับสำหรับมื้อนี้ทาง นาฏศิลป์กาฬสินธุ์จัดมาให้พี่น้องเบิ่งถึงที่ครับเชิญรับฟังเชิญรับชมได้เลยครับผม
โอมพุทโธนะโมเป็นข่าว
นะโมพุทโธเป็น
ไหว้พระเจ้าองค์เลิศหน้าโถ ทั้งละพุทโธละธรรมโมพร้อมพาม
พุทโธละธัมโมพร้อมพาม
ไหว้ทุกกรรมครูบาอาจารย์
ทุกคำครูบาอาจารย์
ผู้ประทานสอนศิลปศาสตร์
โอประทานสอนศิลปศาสตร์
ผู้สลาดหูเข้าแต่งก่อน
ผู้สลาดปานเขาแต่งก่อน
ขอวิงวอนชาวไทยทุกหมู่
วิ่งวอนชาวไทยทุกหมู่
ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง
ที่เกิดอยู่ในดินแหลมทอง
พวกเฮาป้องมรดกสืบไว้
ต้องมรดกสืบไว้
หักษาไว้สู่ลูกสู่หลาน
ไว้สโลกสวลาน
โอ้เฮาโอ้ เฮาโอ้เฮาโอ้
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
ตามบุญตามงานประเพณีบุญเดือนหกบ้านเฮาพี่น้องย่ามมีบุญเดือนหกเพิ่นว่าสาวนางฟ้อนนางล่ำกะสิออกมาฟ้อนขอฝากขอฝนเนาะ
ครับแม่นครับ
เป็นความเสื่อโบราณเขาแต่เดิมนั่นมีมาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสมทบทุนการศึกษากับลูกหลานครับ
เป็นยังไงครับพี่น้องครับม่วนบ่ครับ การแสดงจากนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม